สวัสดีครับพบกับ เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับที่ผมจะนำมาฝาก เป็นความรู้นะครับให้กับท่านผู้ฟังกันนะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก วันเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ด เป็นเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกวันเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ด ผลิตเพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณหน้าที่ทำการรัฐสภาของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับ เป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดระดับพระอังสา ทรงเครื่อง บรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์และฉลองพระองค์ครุย พินพระพักตร์เบื้องซ้าย เบื้องล่างพระบรมรูปมีข้อความว่า สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ริมขอบเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก เบื้องล่างมีข้อความว่า พระผู้พระราชทานอธิปไตยแก่ปวงชนชาวไทย พลิกกลับไปของด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นพระปรมาธิ ปรมาภิไธยย่อ ปปร ใต้พระมหามงกุฎริมขอบซ้ายมีข้อความว่า ประเทศไทย ริมขอบขวามีข้อความ มีข้อความ พจุดสจุดสองห้าสองสาม เบื้องล่างด้านซ้ายมีตัวเลขไทยบอกราคาห้าบาท ด้านขวามีคำว่าบาท นะครับ เหรียญที่สภาพสมบูรณ์ถือว่าเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าและน่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมไว้เองนะครับถือว่าเก่าพอสมควรเลย นะ ในวงการนักสะสมนะครับเหรียญนี้ก็มีมูลค่า นะครับ เหมือนกัน นะมูลค่าก็ประมาณโดยประมาณนะครับประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะครับมูลค่าในการ เก็บสะสมไว้ครอบครอง นะ ใครที่สนใจเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์สามารถลองย้อนกลับไปฟังอย่างคลิปอื่นๆได้นะครับมีเหรียญกษาปณ์น่ารู้ที่ ผมนำมา เรียกว่าถ่ายทอดให้ฟังกัน นะครับมากมาย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ภาพต่อๆไปก็จะเป็นภาพของ ด้านหน้าเหรียญแบบ คมชัดแล้วก็ด้านหลังเหรียญแบบคมชัดนะครับลองดูตลอดคลิปดู